ต้นเดียวเนี่ยนะ
นี่อันนี้ก็ไม่ใช่หรอก
นางไหม
อันนี้ก็เอามาทำพันธุ์
แล้วเนี่ย
อันนี้กวนอิม นี่กวนอิมหมดนะกวนอิมหมด
นี่กวนอิม เนี่ย
เดี๋ยวก็มี
นี่อะไรนะ
ฮะอันนี้ตาละแม่กุสุมา
อะไรนะ แต่แม่กุสุมาอุ้ยใครหยิกอุ้ยใครหยิก
ตาละแม่กุสุมา นะ
เนเน่หยิกเหรอคะ
อันนี้อะไร
อันนี้อีเหนา
อันนี้น่าจะเงาะ อันนี้เงาะ
อะไรนะ
อันนี้พี่ซื้อเข้ามาจาก
เงาะทอดลูก
อันนี้งอถอดรูปเหรอ
ไอ้นู้นนะ
แต่เนี่ยไม่ใช่อ่ะพี่แอล อันนี้ไม่ใช่เงาะ
นะ
อันนี้ไม่ใช่เงาะหรอก
เอออันนั้นไม่ใช่หน้าตาไม่เหมือนกันแต่นั้นสี
แต่ที่พี่เอามาวันก่อนนั่นน่ะ
นั่นเนี่ย
ร้านตาละแม่กุสุมาเหมือนกัน
อ๋ออันนี้ก็แต่ละแม่กุสุมา เนี่ย ไอ้หนู ต้นนี้อะไรเนี่ย
นี่อะไรพี่แอลใกล้อะไร
ฮะ
อันเนี้ย
ไก่
อ๋อนี่ไก่เหรอ
ใกล้อะไรไม่รู้
เออเคยเห็นในนั่นอยู่
อันนู้นใกล้ราชาวดี
เดี๋ยว ไก่สุอะไร
ไก่แม่
ไก่กุ
กุสุมาอะไรเหรอคะ เออสวย
เออเออเออ
ด้วยนะอันเนี้ยด้วย
อืม นี่ราคาจักบาทเนี่ย กุสุมาเนี่ย
เดี๋ยวว่าให้อะ
อ๋ออันนี้
เรียกเรียกไม่ถูกแล้ว
นี่ไก่ราชาวดี
ใกล้สงวนนะ
ฮะ
เออนั่นแหละใช่
ใกล้สุดสงวน
ไหนไก่สุดสงวน
เนี่ยใกล้สุดสงวน
นั่นแหละ
อ๋อตัวนี้ไก่สุดสงวนสวย
แล้วมันหนาไหมหรอวะ
อันนี้สุดสงวนสวยอันนี้นกคุ้ม
ใช่
นี่ก็มี
เออ นี่ต้นอะไรคะ
หนาไหม
มันว่าบ้านหาไม่รู้ว่าไรหรอกเขาไป
สวยสวย
เดียวถือเดียวถือแปดร้อยแล้วนะ
เร็ว
หมดบ้านหมดแล้ว
เอาที่บอกไกลเดียวที่บอกไกลเดียว
เราไปหมดแล้ว
อันนี้ต้นใหญ่
ที่ตามไปนี่เนี่ย
บ้าน บ้านบอน
ย้ายแล้วเหรอ
บอนบ้านที่บ้านบอน
บ้านมันก็เยอะนะ ไปดูที่เดินไปดูเลย
บอนบ้านที่บ้านบอนค่ะ
โอ้ ไหน อะไรวะรู้
โอ้
มันคล้ายๆกับพี่กินนารีแหละ
กวนอูกวนอิม
หมดอยากมาดูหมดแล้ว พี่ว่าต้นเดียวพี่มีต้นเดียว
เนี่ยมันต้นเดียวหรอ เออใช้ไปเนี่ยอะไร
กวนอิมนี่
ก็จะไปเอาอีกมันขึ้นราคา
กวนอิมนี่ต้นเท่าไหร่คะเนี่ย
400 กว่าฮะ
กวนอิมอ่ะ
นี่ให้เลือกก่อนเนี่ยไม่แพงไม่ค่าหรอก เขาค่ายลูกก็รู้450
เอวกันอะไรนะ
อะไร
กวนกวนกวน
ออมเงินออมทอง
น่ะใบแดง
ไม่มี เบอร์ประตูเข้าเดียว ที่ใบเดียวมีต้นเดียว
ต้นนี้สวย
ใกล้ได้ใกล้
สวัสดี